สวัสดีค่ะ EP วันนี้นะคะ กลับมาอยู่กับน้องละอองฟองนะคะ วันนี้ฟองพาทุกคนมาที่หน้าร้าน Mitgee Bangkok นั่นเองค่ะ และแน่นอนว่า EP นี้นะคะ special มากๆเลยสาวๆค่ะ เรียกได้ว่าเป็น EP สุดท้ายนะคะ ของปี 2024 แล้วเพราะว่าใกล้จะปีใหม่แล้วนั่นเอง วันนี้นะคะ ฟองจะพาทุกคนไปดูกับคอลเลกชันใหม่ของร้าน Mitgee Bangkok ของเรานะคะ เพราะว่าเราไม่ได้มาอัปเดตกันเลยต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปดูทีละคอลเลกชันเลยค่ะ และนี่ก็คือคอลเลกชันใหม่นะคะ ที่ฟองเตรียมเอาไว้ อยากให้ทุกคนได้ดู detail มากๆเลยนะคะ ขอเริ่มที่คอลเลกชันแรกเลยละกัน อันนี้คือน่ารักมาก มีความเป็นแบบคริสต์มาสคริสต์ใจใส่แบบ Happy New Year ก็ได้นะคะปาร์ตี้ดินเนอร์กับครอบครัวกับคุณแฟนนะคะ รุ่นนี้คือน่ารักมาก เป็นงานปักเลื่อมทั้งตัวเลยนะคะ จริงๆน้องจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่มาคู่กันนะคะ จะเป็นแขนยาว แต่ว่าตอนนี้รุ่นนั้นคือหมดสต็อกทุกชุดเลยทุกคนคือขายดีขนาดนั้นเลย งานอะไหล่ detail รุ่นนี้เขาทำออกมาได้น่ารักมากๆเลยนะคะ จะเป็นอะไหล่ detail ที่เป็นไข่มุกแบบนี้เลยทุกคนมีความเล่น layer สวยมากๆ ดีไซน์เหมือนจะเรียบๆนะคะ แต่ว่าใส่ออกมาแล้วดูเรียบหรู luxury มากๆเลยค่ะ โทนสีต่อไปนะคะ จะเป็นโทนสีชมพูแบบนี้เลย อันนี้คือน่ารักมากทุกคนค่ะ เพราะว่าเขาไม่ใช่สีชมพูธรรมดานะคะ เขาจะมีความเป็นชมพูพาสเทลน่ารักน่ารักนะคะคอลเลคชันนี้ทำมาถึง 2 แบบเลยนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูทีละรุ่นนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นแรกดีไซน์แบบเรียบๆสังเกตได้เลยว่ารุ่นเนี้ยจริงๆ คือเขาไม่ได้แต่งอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะใส่ออกมาแล้วแบบดูน่ารักมาก มีซับในให้กับตัวชุดด้วยนะคะ งานกระโปรงรุ่นนี้เป็นงานกระโปรงทรงเจ้าหญิงเวลาใส่จริงจะมีความน่ารัก luxury เบาๆนะคะ สามารถติดเข็มกลัดเพิ่มได้หรือว่าใส่เข็มขัด match ได้นั่นเองค่ะคอลเลกชันเมื่อสักครู่นะคะ อีกตัวหนึ่งจะเป็นรุ่นนี้เลยสาวๆค่ะ จะมีความแต่งอะไรนะคะ เป็นโบน่ารักน่ารัก อันนี้จริงๆ คือเราเคยมาแนะนำดีไซน์เกี่ยวกับโบแล้วเนาะคือเขาทำออกมาหลายแบบมาก รุ่นนี้ทำออกมาในดีไซน์ของโครงนะคะ เป็นโครงเลยเย็บติดมาให้กับตัวชุดทุกคนคือน่ารักมาก แล้วงานอะไหล่เพชรเขามีความ luxury นะคะ เป็นงานทรงสอบเข้ารูป ใส่เข้าวัดได้ใส่เจ้าสาวได้งานมงงานมั่นใส่ออกงานนะคะ อันนี้คือเหมาะมากๆเลยสาวๆคนไหนที่ชอบความเพชรความ luxury นะคะ แนะนำเลยนะคะ และลุคต่อมานะคะ จะเป็นลุคแบบสบายๆ เรียบๆ everyday look ได้นะคะคอลเลคชันนี้คือน่ารักมาก แล้วคือน้องมาในโทนสีชมพูเป็นชมพูพาสเทลทุกคนค่ะ รุ่นนี้เชื่อว่าสาวๆ หลายๆ คนจะต้องตกหลุมรักแน่นอน รุ่นนี้เป็นสีชมพูที่ไม่ธรรมดา เพราะว่าปักเลื่อมมาทั้งชุดเลย แต่ว่าด้วยดีไซน์ชุดนะคะ จะเป็นชุดที่สามารถใส่ทำงานได้ ใส่ everyday look ได้ หรือว่าใส่อยู่บ้านน่ารักน่ารักสบายๆ ได้เลยนะคะ เพิ่มลูกเล่นด้วยการแต่ง metallic ตรงนี้ทุกคนค่ะเห็นไหมคะ เขาจะมีความเล่นแสง มีความวิบวับคล้ายๆกับกระจกหรือว่า mirror เบาๆนะคะ รุ่นนี้เป็นงานซิปแบบใส่ง่ายจริงๆค่ะ เป็น mini dress ด้วยนะคะ ใครที่ชอบงาน mini dress น่ารักน่ารักตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่โทนสีต่อไปนะคะ ก็คือโทนสีฟ้านั่นเองนะคะ ใครที่กำลังอยากเป็นเจ้าหญิง snow นะคะ นี่อันนี้คือเหมาะมากเดี๋ยวพาไปดูรุ่นที่อยู่ในหุ่นดีกว่า นี่เลยทุกคนค่ะ เพราะว่าเวลาใส่ออกมาแล้วนะคะ น้องจะมีความแบบเข้ารูปเข้า shape เอวเป็นเอวอกเป็นอกสะโพกเป็นสะโพกแบบนี้สำหรับปลายกระโปรงรุ่นนี้นะคะ นี่น้องฟองให้ดู ปลายกระโปรงน้องจะมีความเป็น mermaid น่ารักน่ารักเบาๆนะคะ เวลาใส่ออกมาจริงๆ คือน่ารักมาก แล้วดีไซน์ตรงช่วงคอคือชอบมากเขาจะมีความเป็น winter เบาๆนะคะสำหรับรุ่นนี้ใครที่ชอบงานลูกไม้บอกเลยว่าตอบโจทย์มาก งานลูกไม้รุ่นนี้จะมีความ 3D เล่น layer เล่นกลีบขึ้นมาแบบนี้นะคะ ดีไซน์ก็เรียบๆน่ารักน่ารักเหมือนเดิมนะคะ ใครที่ชอบคอลเลกชันนี้ก็มาชมเพิ่มเติมได้นะคะ และสำหรับลูกไม้ลายเมื่อสักครู่นะคะเขาทำออกมาให้เลือกถึง 2 ดีไซน์เลยนะคะ จะมีรุ่นยาวที่น้องฟองให้ดูเมื่อสักครู่เนาะรุ่นต่อมาค่ะเป็นงานมินิเดรสรุ่นนี้ก็น่ารักมากๆเลยใส่ออกงานได้นะคะ หรือว่าใส่ไปแบบช้อปปิ้งเดินห้างอะไรอย่างนี้ สามารถใส่ได้เหมือนกันเพิ่ม detail ด้วยการแต่งอะไหล่เพชรขึ้นมาแบบนี้ทุกคนค่ะ มีความเงา มีความเล่นแสงมากๆเลยคอลเลกชันนี้มาในดีไซน์งานแขนกุดนะคะ มีซับในมาให้กับตัวชุดสวมใส่สบายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คอลเลกชันต่อไปนะคะคอลเลกชันต่อไปจะเป็นดีไซน์ของงานมินิเดรสเลย คือเขาทำออกมาถึง 2 สีนะคะ จะมีสีฟ้าแล้วก็สีขาว detail ลวดลายลูกไม้จะคล้ายๆกันเลย แตกต่างกันแค่สีเท่านั้นนะคะ แล้วก็เข็มขัดรุ่นแรกเลยจะเป็นสีฟ้าก่อน เราจะได้ต่อจากรุ่นเมื่อสักครู่นะคะ สีฟ้ารุ่นนี้ทุกคนค่ะ จะมีเข็มขัดมาให้น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เป็นดีไซน์ของงานมินิเดรสนะคะ รุ่นนี้แต่งด้วยอะไหล่เพชรแล้วก็ดีไซน์น้องโบคล้ายๆ กับตัวสีชมพูที่เรารีวิวไปเมื่อตอนต้น EP นั่นเองนะคะ อันนี้คือน่ารักมากนี่ให้ดูใกล้ๆ ความลวดลายลูกไม้นะคะ ความโทนสีคือมีความละมุนมีความน่ารักมากๆเลยนะคะ และสำหรับสีขาวนะคะ ดีไซน์รุ่นนี้คือจะเป็นขาว off-white เลยทุกคน หลาย ๆ คนอาจจะสังเกตว่าโทนสีขาวจริง ๆ เป็นโทนสีที่หายากเพราะว่าส่วนมากจะทำออกมาเป็นโทนขาวครีมหรือว่าขาว ivory เบาๆนะคะ ดีไซน์รุ่นนี้คือทำออกมาเป็นสีขาวแบบขาว off-white เลยทุกคนค่ะ แต่งอะไหล่เพชรนะคะ เวลาใส่ออกมาเราจะมีความหรูหรา มีความ look คุณหนูเบาๆนะคะคอลเลคชันนี้ก็สามารถ match ได้หลากหลายลุคเหมือนกันค่ะ มาต่อกันที่เซตต่อไปนะคะสำหรับเซตนี้นะคะ ใครที่ชอบสีทองจะต้องเหมาะมากๆเลย2คอลเลคชันนี้น้องฟองเคยป้ายยาไปในคอลเลคชันคริสต์มาสนะคะ จะเอามาให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งนะคะคอลเลคชันแรกนี่เลยจะเป็นดีไซน์ของเดรสนะคะ เป็นมินิเดรสน่ารักมากๆ งานกระดุมของน้องจะเป็นตัวเรือนสีทองแบบนี้เลยนะคะนี่เดี๋ยวให้ทุกคนดูใกล้ๆนะคะ ตัวเรือนจะเป็นสีทอง แล้วก็แต่งด้วยเพชรแล้วก็มุกแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นกระดุมตกแต่งนะคะ กระดุมที่ใช้งานได้จริงจะเป็นกระดุมแป๊กด้านในแบบนี้ทุกคนน้องฟองแกะให้ดู นี่เลยจะเป็นกระดุมแป๊กเกรดพรีเมียมนะคะ รุ่นนี้นะคะมีซับในมาให้ด้านในอีกชั้นหนึ่งนะคะ เป็นงานผ้าบูเคลที่สาวๆใส่แล้วไม่คันอย่างแน่นอนแล้วก็สามารถใส่ได้บ่อยๆด้วยนะคะ ใส่ไปทำงานก็ได้ใส่ everyday look ได้และที่สำคัญเขามีแจ็คเก็ตมา match คู่กันด้วยนะคะสำหรับงานแจ็คเก็ตนี่น้องฟองให้ดูใกล้ๆ สำหรับงานแจ็คเก็ตกระดุมเขาจะทำมาเข้าเซตกันกับตัวเดรสเมื่อสักครู่นะคะ แต่ว่าจะเพิ่มลูกเล่นมานิดนึงตรงนี้เลยทุกคนค่ะนี่ให้ดูใกล้ๆปักเลื่อมของน้องนะคะ เป็นปักเลื่อม metallic อีกแล้วนะคะ มีความเล่น layer มีความเล่นสีนะคะ จะมีความเป็นแบบสีด้านสีใสสลับสลับกันไปนะคะทำให้คอลเลกชันนี้มีความเล่นแสงวิบวับได้น่ารักมากๆเลย จะใส่เข้าเซตกันแบบนี้ก็ได้หรือว่าใส่แยกชิ้นก็น่ารักมากๆเลยค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับโทนสีสว่างๆเดี๋ยวเราไปดูโทนสีเข้มๆกันบ้างนะคะ เริ่มที่สีแรกเลยก็คือคอลเลกชันนี้นะคะ นี่รุ่นนี้จะบอกว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ เพราะว่าสีจริงๆของน้องจะมีความเป็นแบบลายก้างปลาทุกคน เป็นโทนสีดำออกเทาออกครีม คือมีความแบบ modern ทันสมัยมากๆเลยสำหรับงานอะไหล่นะคะ รุ่นนี้จะเป็นงานอะไหล่ทรงเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เป็นงานอะไหล่เพชรแต่งด้วยปักเลื่อมนะคะนะ metallic น่ารักน่ารักวิบวับแบบนี้มีซับในมาให้กับตัวชุดนะคะสำหรับงานผ้า boucle รุ่นนี้ทุกคนบอกเลยว่าเนื้อผ้าค่อนข้างที่จะนุ่มสวมใส่สบายมากๆนะคะ งานกระโปรงเป็นงานทรงเอแบบนี้มีกระเป๋ามาให้ด้วยสำหรับกระโปรงนะคะ ใช้งานได้จริงนะงานกระเป๋านะคะ ตัวเสื้อนะคะจะเป็นกระดุมซ่อนอยู่ด้านในนะคะทำให้เวลาที่เราใส่คือจะเรียบเนียนติดกับตัวชุดไปเลยคอลเลคชันนี้จะเป็นงานชุดเซ็ต2ชิ้นนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็สามารถ match look ได้เยอะมากๆเลยค่ะ เรามาต่อกันที่คอลเลคชันเดรสโทนสีดำนะคะ อันนี้อาจจะดีไซน์คุ้นๆนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้น้องมีสีครีมมาแล้วนะคะ ทุกคนค่ะสีครีมจะเป็นรุ่นนี้เดี๋ยวฟองให้ดู นี่เลย คือคอลเลคชันก่อนหน้าน้องจะเป็นสีครีมแบบนี้นะคะ แต่ว่าสีดำก็ทำออกมาได้น่ารักหรูหราไม่แพ้กันเลยนะคะ อย่างที่บอกว่าด้วยดีไซน์ที่เรียบๆนะคะคอลเลคชันนี้นะคะเขาจะทำให้เราสามารถ match ได้เยอะมากๆเลย ถือกับกระเป๋าโทนสีไหนก็ได้ accessory โทนไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นสาว warm tone สาว cool tone และที่สำคัญโทนสีดำนะคะ แน่นอนว่าเป็นสี basic ที่สามารถใส่ได้ตลอดนะคะ รุ่นนี้กระโปรงมีกระเป๋ามาให้น่ารักน่ารักแบบนี้เลย งานกระโปรงจะเป็นทรงบอลลูนน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เป็นสะโพก free size ด้วยสาวๆคนไหนที่มีต้นขาหรือว่ามีสะโพกนะคะ เวลาใส่ชุดนี้นะคะ แทบจะมองไม่เห็นเลยทำให้หุ่นเราสัดส่วนเราดูสวยมากๆเลยค่ะ และสำหรับสีดำโทนต่อไปนะคะ จะเป็นดีไซน์รุ่นนี้เลยสาวๆค่ะ บอกเลยว่าน่ารักไม่แพ้กันนะคะ มีความเรียบหรูดูแพงมากๆ เพราะว่าเพชรตะโกนมากให้ดู งานเพชรคือวิบวับตะการตามากๆเลยนะคะ มาในดีไซน์ของงานเนื้อผ้าไหมพรมรุ่นนี้จะมีความใส่สบายมากๆ แล้วก็ตัวเนื้อผ้าด้านนอกนะคะ เขาจะมีปักเลื่อมผสมอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาใส่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนรุ่นนี้ น้องจะมีความวิบวับเล่นแสงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็งานกระเป๋าสามารถใช้งานได้จริงมีซับในมาให้อีกหนึ่งชั้นนะคะ รุ่นนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ ถึงแม้ว่าน้องจะเป็นงานปักเลื่อม แต่ว่าด้านในน้องไม่มีเลื่อมนะคะ เนื้อผ้าคือแบบมีความนุ่มละมุนจริง ๆ ทุกคนค่ะ รุ่นนี้นะคะ ดีไซน์อันนี้คือสามารถ match look ได้เยอะมากๆเหมือนกันเป็นอีกคอลเลกชันที่น่าจับตามองของปีนี้เลยค่ะ และเรามาต่อกันที่คอลเลกชันเกือบสุดท้ายนะคะ เพราะว่ารุ่นสุดท้ายจะเป็นรุ่นที่น้องฟองใส่นะคะ ดีไซน์รุ่นนี้ทุกคนค่ะบอกเลยว่าเป็น detail ที่ค่อนข้างที่จะแหวกแนวแล้วก็ฉีกลุคไปเลยนะคะ มีความเป็น boucle สีพื้นนะคะ จะเป็นสีดำเนาะแล้วก็แต่งด้วยดิ้น แล้วก็ปักเลื่อมสีแดงบนเนื้อผ้านะคะ ตอนนี้เหลือแค่แบบไซส์ใหญ่แล้ว แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะทุกคนน้องฟองมีมาเติมสต็อกให้อีกนะคะ ใครที่สนใจยังสามารถเข้ามารับชมเพิ่มเติมกันได้นะ อยากดู detail เพิ่มเติมก็แจ้งได้รุ่นนี้นะคะ จะเป็นงานกระดุมแป๊กแบบนี้เลย เป็นงานกระดุมแป๊กด้านหน้าทั้งหมดนะคะ แล้วก็สำหรับงานอะไหล่รุ่นนี้นะคะ ตรงช่วงปกคอน้องจะแต่งด้วยงานอะไหล่มุกแบบนี้นะคะ เป็นมุกแล้วก็เพชรเป็นลูกปัดเบาๆนะคะ โทนสีนี้งานกระดุมคือวิบวับเล่นแสงมากทุกคนค่ะ รุ่นนี้จะเป็นคริสตัลผสมกับเพชรนะคะ เวลาใส่จริงคือน่ารักมาก match กับรองเท้าบูทนะคะ หรือว่าใส่คริสต์มาสที่ใกล้จะถึงนี้ บอกเลยว่าตอบโจทย์สาวๆสายแฟชั่นอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่า detail สวยมากๆเลยค่ะ และจบกันด้วยคอลเลกชันสุดท้ายกับคอลเลกชันที่น้องฟองใส่อยู่นะคะ ดีไซน์รุ่นนี้คือน้องฟองชอบมาก ข้อที่ 1 ก็คือน้องเป็นโทนสีครีมนั่นเองนะคะ ใส่ได้กับสาวๆทุกเฉดสีผิวเลย อย่างน้องฟองนะคะ น้องฟองจะเป็นสาวผิวแทนผิวสีน้ำผึ้งนะคะ โทนสีนี้เป็นโทนสีที่ใส่แล้วขับผิวสวยมาก แล้วก็ดีไซน์ที่น่ารักของน้องนะคะ นี่เลย น้องจะมีความเป็นแบบ modern เอเชียแบบเบาๆ ตัวเนื้อผ้าค่อนข้างที่จะสวมใส่สบายเลย รุ่นนี้มีซับในมาให้นะคะ ตัวเนื้อผ้าด้านนอกจะเป็นงานผ้า boucle แล้วก็แต่งด้วยปักเลื่อมเบาๆ น้องยังมีความเป็นแบบผ้าใยแก้วแบบนี้นะคะ เพิ่ม texture ให้กับตัวชุดนั่นเองคอลเลคชันนี้เป็นงานมินิเดรสที่น่ารักมากๆ แล้วก็สามารถใส่ได้ในทุกๆวันเลยนะคะสำหรับคอลเลคชันใหม่ทั้งหมดนี้เป็นยังไงบ้างสาวๆ มีรุ่นไหนถูกตาต้องใจกันบ้างหรือเปล่าสามารถมาเลือกชมเลือกช็อปกันได้ที่ช่องทางออนไลน์ของร้าน Mitgee Bangkok ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็จบเท่านี้แล้วนะคะ ใครที่อยากดูคอลเลคชันไหนเพิ่มเติมก็อย่าลืมทักมาได้นะคะสาวๆพิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างก็ได้เดี๋ยวน้องฟองมาแนะนำช่องทางให้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ